สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนเรียงสกิล PVP นะครับของอาชีพ GL นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราจะใช้สกิลอะไรบ้างนะครับในการ PVP นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ดูคลิปนี้กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะใช้สกิลอะไรบ้างในการ PVP นะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นสาย PVP เพื่อนๆก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า อาอาชีพ GL เนี่ยจะเป็นอาชีพที่ปั่นป่วนมาก เพราะว่ามันกระโดดเข้ากระโดดออกนะครับ คนที่เคยเคยเล่นอยู่แล้วก็คงจะรู้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจัดสกิลยังไงนะครับ แต่ถ้าสำหรับของช่องนี้ จัดแบบนี้นะครับ ดูไว้เลยโอเค เรามาดูกันก่อนเลยว่าผมเนี่ยใช้สกิลอะไรบ้าง มาดูเลยก็ช่องแรกนะครับจะเอา Rapid Rapid Dash มาใส่นะครับ แล้วก็ช่องที่สองจะเอา Chakram Slam มาใส่ ช่องที่สามก็จะเอา Shadow Step มาใส่นะครับ ช่องที่สี่ก็จะเป็นสกิล Fade Away นะครับ ช่องที่ห้านะครับก็จะเป็นสกิล Illusion Blade นะครับ ช่องสุดท้ายครับจะเป็น Eternal Slash นะครับ อ่าเรามาดูเหตุผลกันว่าทำไมผมถึงเลือกสกิลเท่านี้มาใช้นะครับ อ่า สกิลแรกสกิล Rapid Dash อันเนี้ยคือมันเป็นสกิลที่เร็วนะครับ PVP เนี่ยเราต้องการสกิลที่ออกเร็ว ส่วนจะแรงไม่แรงเนี่ยอันนี้อยู่ที่ขึ้นอยู่กับของที่เราใส่ครับ อ่า GL ไม่ต้องกลัวนะครับ สกิลเล็กก็แรงนะครับ เพราะว่าอ่าเรามีเกรดแดงนะครับ เกรดแดงเนี่ยมันจะคูณ damage เข้าไปอีกนะครับ อ่า สกิลที่สองเป็นสกิล Chakram Slam นะครับ สกิลนี้นะครับก็ amp เนี่ยจะเยอะ Attack ก็จะเยอะนะครับ แล้วก็แถมยังบวกเจาะเกราะด้วยนะ บวกเจาะเกราะอีก ห้าสิบ ทำให้ล้มอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย แล้วก็ลบ defense คู่ต่อสู้อีกเนี่ย อีก สี่สิบ หน่วย แปด วิเลยนะ ก็ แปด วิก็ค่อนค่อนข้างนานนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็เป็นสกิล Shadow Step อันนี้ก็ amp อยู่ที่กลางๆ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า Attack อาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ เป็นสกิลที่ delay ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ออกเร็ว อันนี้จะติด stun แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ PVP ก็ติด stun ก็ไม่ค่อยมีผลนะครับ เพราะว่า combo อยู่ นอกจาก combo หลุดนะครับ อ่า แล้วต่อไปก็เป็น Fade Away นะครับ สกิลนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า อ่า amp เนี่ยค่อนข้างกลางๆ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Attack ไม่เยอะมาก แล้วก็บวก Accuracy ห้า ห้าร้อย ทำให้ล้ม เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบ Defense สามสิบสี่ หน่วยนะครับ คงที่ แปด วิเหมือนกัน แล้วก็สกิลที่ ห้า นะครับ ก็เป็น Illusion Blade อันนี้ก็ amp ค่อนข้างเยอะนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Attack ก็ สองพัน กว่า มีบวกเจาะเกราะนะครับ ห้าสิบ หน่วย ทำให้ลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ Defense อีก สี่สิบ หน่วย คงที่ แปด วิเช่นกัน สกิลสุดท้ายนะครับก็เป็น Eternal Slash นะครับ amp อยู่ที่ หกสิบ กลางๆ ผมว่ากลางๆ แล้วก็ Attack นิดนึง ห้าร้อย ก็แล้วก็บวก cri อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ติด cri ก็ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็บวกจากเกราะอีก สิบ หน่วย แล้วมาดูกันที่ผมเลือกเมื่อกี้ลบ Defense เนี่ยไป สาม สกิล รวมกันเท่าไหร่ สี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ แปดสิบ กับ สามสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ หน่วยนะครับ ที่ลบไป ถ้าใครออกสกิลได้ครบ สาม สกิลนี้ ก็จะลบ Defense คู่ต่อสู้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ หน่วย เป็นเวลา แปด วินะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ หน่วยถามว่าเยอะไหม ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกิลเนี่ยมันออกไงบ้าง เดี๋ยวเราดูที่สกิลแรก Rapid Dash อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นว่ามันเป็นสกิลเล็กที่พุ่งเข้าไป อ่า เนี่ยพุ่งเข้าไปแบบแบบนี้ อ่า เดี๋ยวผมขอปิดตี auto แป๊บนึง พอดีมันตี auto อยู่ อ่า เนี่ยสกิลแรกจะเข้าไปแบบนี้ อ่า เวลา พี พี ส่วนมากเราก็จะยืนห่างประมาณนี้นะครับ เวลาเข้าทำมันก็จะแบบนี้ ส่วนสกิลที่สองนะครับ ก็เป็น Chakram Slam ลักษณะสกิลก็จะแบบนี้ มันจะไม่เข้าไปนะครับ ระยะจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ช่อง สกิลนี้มันจะไม่เข้าไป ถ้าถ้าคู่ต่อสู้อยู่ตรงนู้น มันก็จะออกสกิลได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าไป คู่ต่อสู้เขาก็ต้องวิ่งมาหาเรา โอเคนะครับ ต่อไปเป็น Shadow Step Shadow Step เนี่ย อ่าปิด ก็ อ่า ถ้าผมจะไม่ผิดสกิลนี้มันก็จะไม่ จะไม่ได้เข้าไปไหมอ่ะ แต่มันแค่สามช่องนะครับ มันก็จะเดินนิดนึง อ่ะ งัดขึ้นแบบนี้ สังเกตนะครับ delay ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ออก เนี่ยออกสกิล ออกช็อตเดียวนะครับ เมื่อกี้นี้ถ้าเรา ถ้าเราเข้าไปเราก็งัดต่ออย่างนี้ ถ้าออกแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็น Flash Away Flash Away เนี่ย ถ้าคนเล่น GL จะรู้อยู่แล้ว มันจะเป็นสกิลที่กระโดดถอยหลังออกนะครับ เนี่ย มันจะแฟดออก มันจะแฟดออก แล้ว delay เร็วมาก เนี่ย ถอยหลังออก นะถอยหลังออก ถ้ารวมกับ skill แรกก็เข้าไป กระโดดออก เข้า เนี่ยครับ skill ที่มันปวดหัว กระโดดเข้า กระโดดออกอยู่เนี่ยครับ คนจึงไม่ค่อยชอบ PVP กับ GL ครับ เพราะว่ามันกระโดดเข้าโดดออกเงี้ย อ่า ต่อไปนะครับ เป็น skill ที่ห้า skill ที่ห้าเนี่ย Illusion Blade skill นี้จะทำ damage ได้ดีนะครับ อ่า ประมาณ สาม ช่อง ถือว่าไม่ไกลมาก แต่ว่าแรงนะครับ แถมลบ defense ด้วย อ่า skill สุดท้ายนะครับ อันนี้จะ ห้า ช่อง อันนี้จะเป็น skill ปั่น Eternal Slash นะครับ มันมันจะปั่นเข้าไปหาคู่คู่คู่ต่อสู้นะครับ เนี่ยถ้าเรา อ่า มันจะอยู่จังหวะถ้าแฟด ถ้าแฟดออกมา แฟดเนี่ยมันจะเร็วมาก แฟดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแทบจะสลับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองกับทุก skill เลย เนี่ยพอ พอมันพอมันฉากออกมาเงี้ย ถ้า skill เนี้ยมันก็จะปั่นเข้าไปเลย ก็จะฉากออก มันก็จะปั่นเข้าไปเหมือนกัน อ่า เนี่ยเดี๋ยวจะสังเกตดูถ้าเกิด Fade away ถ้าเกิดใช้ Shadow Step มันก็จะเดิน เอ้ย กดผิด Shadow Step ก็จะเดินเข้าไปนิดนึง ก็งัด อ่า โอเคแล้วรู้ลักษณะของ skill ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมไม่ได้กดที่ปุ่ม combo ปุ่มปุ่มเดียวแล้วให้มันเรียงไปนะ เวลาเริ่มนะครับ ผมจะเริ่มที่ปุ่มที่ห้า แล้วค่อยกด combo ให้มันไหลไปเรื่อยๆนะครับ แต่เริ่ม เราจะเริ่มที่ Fade Away จำได้ไหม ผมเริ่มนะ ผมจะเริ่มที่ Fade Away นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเริ่มที่ Fade Away มันจะเป็นยังไง อ่า ถ้าเรายืน ถ้าเรายืนห่างกับคู่ต่อสู้ประมาณนี้ อ่า เริ่มนะ กดที่ Fade Away ก่อน เข้า ตี อ่า เลี้ยงไป โดดออก นี่ นี้ นี่ โดดออก ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่โดดออกบ่อย ถามว่าทำไมผมเรียงแบบแบบนี้ ผมไม่ต้องการให้มันกระโดดเข้าโดดออกบ่อยๆ เพราะว่าถ้าถ้าเราเรียงเอา Fade Away มาไว้ข้าง Rapid Dash มันก็จะโดดเข้าโดดออก โดดเข้าโดดออกเลย ซึ่งเวลาถ้ามันโดดเข้าโดดออกเนี่ย คู่ต่อสู้บางทีเขาจับทางได้นะครับ เขาจะเอา skill ที่มันตีค่อนข้างไกลมาใส่ มันก็จะไม่มีผลอะไร แต่ถ้าแต่ถ้าอ่าถ้าเราแบบกระโดดเข้าไปใกล้นะครับ แล้วเราออก skill ใหญ่เนี่ย skill สอง skill เนี้ยคู่ไปอ่ะ แล้วก็โดดเข้าอีกเนี่ย บางทีแบบเขาไม่ได้ตั้งตัวนะครับ เขาคิดว่าเราจะยืนประชิดอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆ Fade Away มันก็ทำงานนะครับ โดดออกเนี่ย บางคนเดินตามเลยนะครับ พอเดินตามปุ๊บ Rapid Dash มันจะทำงานต่อ มันจะโดดเข้าไปนะครับ พอโดดเข้าไปปุ๊บ combo เขาจะหลุด ส่วนมากจะหลุดเพราะแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาเดินตามเรา เพราะเนี่ยพอเขาเดินตามเราปุ๊บเนี่ย พอเขาเดินตามเราปุ๊บ พอเราพอเรา Rapid Dash เข้าไปอีกเนี่ย ส่วนใหญ่ combo เขาจะหลุดนะครับ พอหลุดเนี่ยมันคือมันมันคือปัญหาก็คือเขาตายเขาจะแพ้เรา อ่า เทคนิคก็จะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่าแก้ทางนะครับ บางทีแบบเราแบบไม่อยากเข้าไปอ่ะ เราอยากให้เขาเดินเดินตามแบบเนี้ย เราเอา illusion blade ออกก็ได้นะ พอมัน fade away เงี้ย บางทีมันก็เอา skill นี้ใส่ได้เนี่ย Chakram Blade นะครับ อันนี้มันจะเป็น skill ที่ตีไกล สังเกตว่ามันจะเจ็ด เจ็ดช่อง แต่ถ้า fade away ออกมาก็อยู่ที่ราวๆสี่ถึงห้าช่อง สี่ถึงห้าช่องมันก็จะนิดเดียวเนี่ยถ้าเรายิงไกลๆ fade away ออก อันนี้เดี๋ยวไม่ชัดทางนี้ อ่ะ ถ้าเรา fade away ออก ก็ตำแหน่งมันคือตรงนี้ อันนี้เราก็ใช้ skill ไกลได้ ก็จะปาไป พอปายังไงเขาก็ต้องเดินตามนะครับ เพราะว่าเราแฟดออกมาแล้ว ลักษณะการ P PVP ของ GL เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ อย่าไป PVP กับสายสายเวทนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับสายเวทนะ เพราะว่าสายเวทอ่ะเขาไม่เดินอยู่แล้ว สายเวทเขายืนยิงอยู่กับที่ อันนี้ก็วัดกันที่ของเท่านั้นนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะมีผลกับสายดาบ ถ้า PVP กับสายดาบจะจะมีผลนะครับ แล้วก็ถ้าใครเขาจะแก้ทางเรา มันก็พอจะแก้ได้ อันนี้ก็ไปปรับเปลี่ยนเอา แต่ถ้าตามที่ผมใช้ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมทดสอบมาแล้วนะ ผมว่าอันนี้มันดีที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคนเล่นอาชีพ GL เนี่ย จะรู้อยู่แล้วว่าเกรดแดงเนี่ยจะมีผลกับ skill นะครับ ถ้าเกรดแดงเต็มเนี่ย skill เราก็จะคือจะแรงที่สุดนะครับ P PVP เนี่ย เราก็ใช้ Art of Rage นะครับ อันนี้มันจะเร่ง มันจะเร่ง อ่า มันจะเร่งเกรดเกรดแดงครับ เร่งเกรดแดงให้เต็ม อันนี้ใช้ใช้ได้นะ ไม่ผิดนะ เพราะว่าเราแค่เร่งประสิทประสิทธิภาพ skill ของเรานะ PVP อ่ะ เราไม่ได้โกงอะนะ คือ skill เราอ่ะ มันยังแสดงประสิทธิภาพไม่สุดไง ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยเรา ถ้าเกิดว่าเรากดแค่ combo ธรรมดา เรา PVP PVP กับเขาอะแบบที่ว่าเกรดแดงเราเป็นเป็นศูนย์เนี่ย เราต้องออกถึงสิบ skill นะ ต้องออกสิบครั้งนะ เกรดอ่า skill เราถึงจะแรงที่ที่สุดนะ แต่จริงๆอ่าอาชีพ Gladiator เนี่ย ถ้า PVP เนี่ยควรจะเร่งเกรดเกรดแดงนะ เพราะว่า skill เราอะมันจะแรงที่สุดอะ ก็คือเกรดแดงเต็มนะ อืม เราเราไม่ได้โกงนะ เพราะว่ามันมันเป็นเทคนิคของของอาชีพเรา เพราะว่า skill ของอาชีพอื่นเนี่ยเขาสุดอยู่แล้วไงเขาสุดตั้งแต่ที่ออก skill แรกแล้ว แต่ของเราเนี่ยมันไม่สุดนะ skill เราถือว่าไม่สุดนะ ถ้าเริ่มถ้าเริ่ม skill อะเหมือนกับแบบ เขาเต็มร้อยอะเราเราแค่สิบเปอร์เซ็นต์อะ skill เราเริ่มจากสิบเปอร์เซ็นต์อะเราไล่ไปหาร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เสียเปรียบนะ เออ เนี่ยอย่างอย่างถ้าเกิดว่าใช้ใช้ไปแล้วมันติด delay มันจะติด delay นานอยู่สามร้อยวิ ก็ไม่มีปัญหา เราก็แกล้งเดินตีมอนเล่นๆรอเขาเงี้ย เนี่ยเออตีมอนมันก็ขึ้น พอเราพอเราพอเราเกรดแดงได้สิบหลอดเราก็เราก็รับท้าเขา อ่ะ เราก็รับท้าเขา ถึงมันจะยุบไปแค่เหลือแปดเหลือสักเจ็ด สักแปดพอออกอีกสาม skill เราก็ได้เกรดเต็มละ ประสิทธิภาพของเกรดเรามันก็จะเต็มที่นะครับ เอ้ยประสิทธิภาพของ skill เรามันก็จะเต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าโกงนะ เพราะมันเป็น เทคนิคของอาชีพเรา แค่ว่า เราต้องการให้มันแสดงผลเต็มที่เท่านั้นเอง skill เราไม่ได้โกง เพราะอาชีพเรามันมีลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าโอเค วันนี้นะครับก็ เรียนรู้ skill PVP ที่ผมสอนทั้งหมดไปเป็นที่เรียบร้อย หากใครนะครับชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาดูใหม่ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่า เวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะได้แจ้งเตือนนะครับ อันนี้เป็นชื่อช่องใหม่นะ ใครใครที่ติดตามอยู่ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมช่องเก่าหายไปไหน อันนี้ก็ยังเป็นช่องช่องเดิมนะ เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเฉยๆ โอเค วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า บาย